สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะมื้อนี้เฮากะ
สวัสดีค่ะ
มาหายายทวดค่ะพี่น้องมีแนวมาฝากมาตอนเพิ่น <laughs> เอาอันนี้เอาเห็ดปวกมาฝากยาย
มื้อนี้ อัน นางติ๊กนี่เพิ่นได้อัน
<laughs>
เฮ็ดปวกพี่น้องงามงามแน่เหลือเหลือ
กีมีแต่กี
พุ่นน่ะ นี่ตะจีกันยังวะ โอ้ยเบิ่งนี่ตำซ้อนคักนี่ตะจีคักๆเบิ่งนี่
แกงกินแลงเฮียนกะแกงหม้อหนึ่ง
โอ้
มันทางกิน
อุ้ยตำซ้อนเนาะ
อันนี้ไปเก็บซ้ำรอบสองได้หลายก็เลยเอามาให้คุณยาย
พุ่นน่ะ เออ ตำซ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย
พอดีอันเอามาอันให้
มันฮ้อนแล้วมันเกิด
อันคุณยายอันคุณย่านาริตะพร้อม คุณย่าย่าทวดเนาะ
ยาตรวจเพิ่นน่ะ
ย่าทวดนาริตะ
ยาอีซะแอม
ย่าทวด
ได้ยินข่าวเพิ่นมาแต่อุดรก็เลยเอามาฝากให้เพิ่นแกง
จ้า
แกง
เอาแนวยากมาให้บ่ขูดขา
เออฝานทำไมซอยเพิ่นก็มันน่าสิบ่ได้นั่นนี่
มันบ่หลายดอกเฮ็ดไง
สิแกงบ่
น่าสิขูด
แกงหน่อไม้
แกงมื้ออื่น
เดี๋ยวนี้ล่ะ
บ่แกงมื้อนี้ล่ะเพิ่นอยากแกงหน่อไม้
แกง กันมากัน
มาแต่เต็มมื้อ
ยายสุกเขาก็เอามาแม่
แม่ยายเพิ่นมาแต่หน้า
ให้ดอกบ่อึดดอกหน่อไม้ซุมื้อนี้เนาะ
จ้า
เพิ่นมาแต่หน้าหวยเพิ่น
สองเฒ่ายโสกับอันสองเฒ่าอันอุดรอันพากันอันปานหน่อไม้
อุดรกับเรื่อง สู้กันอยู่ดี
ยโสอุดร
เพิ่นน่ะย่ำเอาเด้อเพิ่น
อายุส่ำกันอยู่บ่นี่
บ่เด้แม่เกิดก่อน
เท่าไรแปดเท่าไรยาย
แม่เกิดก่อน
เกิดก่อนนี่เขาก็ 60กว่านึง
แม่ใหญ่เกิดก่อน
เพิ่นว่าก็60กว่า
อืม
แม่ก็แปดแล้ว
อืม
ทุกคนคือกัน
มีแต่ผู้แข็งแรงแข็งแรง
มันสิมาคักมันขึ้นมันสิตาย
<laughs>
ปวด
มื้อคืนดินปัดๆอยู่
เป็นไหนพอนะ
โอ้ยอันไปตรวจมาอัน ผ่าตัดออกแล้วก็ไข้แล้ว ยังแต่รอผลตรวจ
เพิ่นเป็นหยัง
เขานัดไปทีละอาทิตย์
เออ เพิ่นเป็นหยัง
อันเป็นหยังก่ออัน กวนไตอันอุดตัน เขาย้านอันเป็นมะเร็ง เขาก็เลยตัดออกตัดตับออกให้
โอ้
ตัดแล้ว
ตัดตับออกครึ่งหนึ่งจ้ะ
โอ้
ก็รอไปตรวจ
คนดีเนาะ
ว่าจะเป็นอันอิหยัง หมอเพิ่นย้านเป็นมะเร็ง ก็เลยฟ้าวตัดออกให้
เสี่ยงคือตาย
เอาซุมื้อนี้มันเสี่ยง
มันเสี่ยงแท้ๆเด้ พ่อใหญ่เสิร์ชก็ว่าอั่น มันเสี่ยง เอาไปมาเป็นจั่งใดปากออกอันน่ะ
ผู้ใด
พ่อใหญ่เสิร์ชเฒ่าแก่พ่ออีนิวอยู่กุสุมน่ะ
อืม
มันบัดสิเป็นพ่ออีนี่ตกโกอีเหม่ง
อืม
กลางเว้นง้างออกหัวคำทางกูลงกวนนี่หั่น
อืม
นี่เสิร์ชก็ว่าขาขาขาแล้วว่า
อืม
บางมันโดนมันก็บ่เป็นตาอยู่ เป็นจั่งซี้เป็นว่า2 เดือน 3 เดือนก็ไปตัดออก
อืม
ก็เสี่ยงหาอยู่มาอยู่บ้านก็ สร้างให้แกงแต่แล้ว
แกง
หลาย
ดอกแข็งดีดีเด้หวานหวาน
ดอกแข็งหวาน
ดอก
อืม
ขูดให้
แข็งแข็ง
นั่นล่ะแกงใส่บ่ยาย
หือ
แกงใส่บ่
อิหยังก่อน
อันแกงใส่กันบ่
บ่
แกงกินแต่มันเนาะ
อืม
ไม่รู้พากัน
ผู้เฒ่าบ่ได้กินน้ำชอบ
มันเกิดใหม่
มันบ่แม่นสั่นมันบ่แม่นแนวแกงใส่กันเอาเห็ดใส่แล้วมันบูดไว้หน่อไม้
อืม
จี
เชื่อบ่
อันนี้มันก็ต้องแกงใส่แต่มัน
โอ้ยจะสอนมีตั้งแต่
มันจั่งสิมีรสชาติมัน
แกงหน่อไม้ใส่เอาขาเห็ดขาวทิ่มใส่เพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า
โอ้แกงว่านไปได้เทกินไปของเขารอ
อืม
อยากพูดซื้อให้กิน
แกงกินแต่มันแซ่บ
แล้วสิให้กินเบิดเด้อซื้อให้50 บาท
ยอดพร้าวนี่แกงแซ่บเลยเดะ
แซ่บอยู่
ข้อยละมักเดะยอดพร้าว
โอ้ยมันบ่มี กินนั้นได้พอสิตามอยู่นี่
สิหมดบ่ล่ะยายเขาสิกินนำเฮาบ่นี่
เอาลังอืม
ห่วยบ่กินให้แกงแม่มันโลดตัว
นี่แหล้ว เอ้าบ่กินมันก็บ่หมดมันก็บูด
เออ
ต้มแล้วจะแกงเบิดเด้อซั่น
ต้มไว้ เออ
ต้มแกงกินสองเฒ่า
ถามซะก่อนว่าไผสิกินนำ
บ่กินนำเด้อ
ฮะ
เท่านั้น
บ่กินนำ
เจ้าบ่กินหน่อไม้บ่
ยังไงบ่กิน เราก็ลำได้คุมื้อเนาะ
สิปวดไปเสียง
ยายคือกันเจ็บขาก็ยังกิน กินก็ฮู้มันกิน
พวกมีอ้นมีคูนเด้ก็เจ้าบ่คลำ
อ่ากินเบิด
เจ้าก็บ่เป็นอิหยังโตมันสิตาย กินไว้ว่าซั่น
ไปหาหมอเขาว่าบ่ให้กินหน่อไม้
อย่าคาร่ำ
เออเอา จั่งใดก็ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแรง
อืม
อายุมั่นขวัญยืนสิได้เฮ็ดมาให้แม่ใหญ่กินกินแล้วก็สิเจริญเติบโตตัวแม่ใหญ่
อืม
เออ
ก็ได้ เออลูกหลานก็ให้เจริญเจริญ
อืม
ให้
ดีได้ดี
มั่งมีสีสุขไปหาหยังก็ให้ได้สมดาปรารถนา เอามาอีกก็ไม่นะ
อืม
เอ้าไว้แต่เฮ็ด
เอามา มันก็สิเรียกมันก็กำลังสิซื้อเอออะนี่ก็ขูดขาเห็ดเนาะพี่น้องลูกหลานเฮ็ดมาให้เนาะขูดแล้วก็สิแกงกินพี่น้อง
แม่ขูดขาเห็ด เออ
แต่ว่าอัน ลูกหลานเอามาให้ก็ดีอกดีใจขอบคุณเขาที่ผู้เอามาให้
ขอบใจเยอะๆนะ
เออแล้วก็ขอบคุณ FC ที่เบิ่งแยง
อืม
<coughs> คอยกดไลค์กดแชร์ให้ น้องติ๊กนี่เด้อค่ะเด้ออันเป็นจั่งใดกะ
เอาอยู่หันอันก็เอามาปลาเขาหนึ่งก็ให้ยายทวดอยู่หันขูดได้มาขูดได้อยู่หันก็ได้
ดูแล เออ
มาขูดซอยก็แกงกินนำกัน
เป็นกันตัวผู้ใดก็ได้บ่
ผู้เฒ่าเนาะ
<laughs> เออ
อยู่ได้แต่เห็ดแต่มาขูดเล่น
ว่าแต่ดันได้เห็ดแล้วอันซ้อนหนดดอกแล้วมักขูดขาเห็ด
อ่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
มันข้าเห็นอิหยังมันสิลืมไปนำ
ย่านาริตาก็ผานน่ะ
เออ
ผานหน่อไม้นี่ล่ะสิแกงกินให้
เอาเหมือนก็จะเห็นในสดไปเก็บอันหน่อไม้บ่
เอาอยู่หน้าล่ะอยู่เถียงจ้าจ้า
อยู่หน้ากับของบ่ อืม
แต่ว่าหน่อไม้
บ่ไปจักเทื่อมื้อนั้นให้หลานไป
มาฮอดบ้านเพิ่นก็ยังอยากหน่อไม้
แต่พุ่นล่ะกินน่ะแต่พุ่นล่ะ
ต้มกินกับป่น
พ้องต้มพ้องแกง ไม่
สร้างหน่อยสร้างหน่อยเพิ่นก็มาอนุมัติ
สวัสดีครับ
คนดังได้นี่พี่น้อง
อนุมัติครับพี่น้องอนุมัติครับพี่น้อง
<laughs> สร้างหน่อยพาเพื่อน
มันเน็ตเร็วครับพี่น้องอยู่นี่
บ่
เอามาจากของแอร์มันหนาว
ไวไฟบ่
เมียนไปของแอร์ว่าได้หนาว
ไวไฟอยู่เฮียนเฮาก็ใส่ไวไฟจักว่าเฮามัน
เมียนอยู่นี่เร็ว
อันมานี่มันซ่ามันไกล
มันสาย
เฮาก็เลยอนุมัติอยู่บ้าน
เที่ยงกับเฮ็ดเฮียนนอนอนุมัติเฮียนเดียว
มันเป็นหยังจังซ่ามัน
มันใส่หลายเครื่องตัวเมีย
ใส่หลาย
แม่มันดึงหลายเครื่อง
เบิดเอาคนมันหน่อยสมมุติอยู่นี่
เป็นแอดมินแพ็คของ มาเห็นทุกวันค่ะพี่น้องกะมื้อนี้กะมาทำงาน เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นทำงานพิเศษแน่กะมีออเดอร์ส่งต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราจะไปส่งหาประเทศค่ะพี่น้อง <laughs> ก็มีทั้งหมดห้ากล่องค่ะกะอย่างเช่นกะ เกาหลีแล้วก็อังกฤษแล้วก็เยอรมันแล้วก็ไต้หวันค่ะ มื้อนี้ก็จะเกาหลีค่ะ มีห้ากล่องค่ะ พี่น้องห้ากล่องวัสดุเนาะค่ะ ก็จะมาเบิ่งการทำงานของ ติ๊กเลยนะคะพี่น้องเนาะวันนี้เฮากะอันนี้กะ นี่กะแพ็คของแล้วๆเนาะค่ะนี่นะคะมื้อนี้ก็ออเดอร์ของวันนี้นะคะพี่น้องเนาะกล่องใหญ่ อันนี้ก็ออเดอร์ตัวแทนเนาะค่ะพี่น้องกล่องใหญ่ นี่ออเดอร์ตัวแทนเนาะค่ะ นี่ก็อุปกรณ์การทำงานของติ๊กปริ้นไล่ซื้อเนาะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นออเดอร์ของพราวชัมมิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ สาวอันพี่สาวเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ ก็เลยติ๊กมาแพ็คของแทนเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์พาวชัมมิ่งเนาะค่ะพี่น้องออเดอร์พาวชัมมิ่งกล่องใหญ่8กล่องนะคะพี่น้องกับกาแฟ12ค่ะ กาแฟ12กล่องนะคะ ค่ะ ไปแพ็คน้ำกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ตัวแทนเนาะค่ะเนาะอันนี้ของพี่ดาเนาะค่ะ นี่ก็เป็นออเดอร์พาวชัมมิ่งค่ะ แพ็คกล่องค่ะ ใส่กล่องใหญ่ ขั้นตอนการส่งประเทศนอกก็ยุ่งยากแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราแพ็คของไปจั่งซี้แล้วแม่นบ่เราก็ต้องไปเขียนรายชื่อใส่อิหยังก็เป็นอันนั้นนะเป็นเขียนชื่อที่อยู่ใส่ของอันนี้แบบว่าแต่กี้เนาะไปส่งเทื่อละขนาดบ่หลายกล่องพี่น้องก็ยังท่าเป็นชั่วโมงมื้อนี้ห้ากล่องจะโดนส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง มันจะช้าเสียเวลาการแพ็คการเขียน ชื่อเขียนที่อยู่นะคะ ต่อไป กาแฟ12 A8 กาแฟ12 A8 อันนี้ก็เป็นอังกฤษค่ะส่งอังกฤษ โอ้ยค่าส่งนี่บ่ต้องพูดถึงค่ะพี่น้องแพงค่ะ ค่าส่งแพงมากๆนะคะ